วันนั้นที่เรากลับบ้านไปเนี่ย เราไปแต่งงานกันใช่ไหม
อะไรนะพี่ทีมสวยมวยใช่ไหมคะ
<laughs> รู้เหรอว่าสวยมวยแปลว่าอะไร
โง่ไง
ไม่ได้โง่แปลว่าฉลาดนะ แต่อยู่สองต่อสองนะ
อีหยังวะ
อิ่มลงซ้ายพี่ลงขวาโอเคไหมระวังคนนะที่รักช่วงนี้มันตึง
เฮ้ย
อะไรล่ะคะ
หาสไนให้หน่อยนะ ทำไมมันเก็บวีเลย์จังวะ
อาซาไนเหรอ
ใช่ใช่
มันจะมีเหรอที่รัก
มีคาละ
วงแบบเนี้ย โอ้ยมีใจปะ
มีสิ
โอ้ย เขินครับว่าเรา
เอ็ม หนึ่งสี่อะ
พี่อยากเล่นอ่ะ
แต่มันบัฟลงแล้วนะ
ติ๊กฮะ มันบัฟลงยังไงอ่ะ
มันยิงช้า
อ้าวไม่ยิงเร็วแล้วเหรอ
ไม่มีแต่คนเปลี่ยนไปเล่นปืนอื่นละ
ถ้ามัน nerf ก็ไม่เล่นแล้วงั้นนะหาปืนอื่นเล่น ถ้า nerf อัตราการลั่นนี่แบบโบเล่นไม่ออกเลยอะ
ใช่
รู้สึกว่าปืนมันจะกาก แล้วเขาไปเล่นปืนอะไรกันตอนเนี้ย
สไน
พูดไปเล่นเอาดีๆเขาเล่นปืนแหละ
คนอื่นไม่รู้ คนอื่นไม่รู้แต่อิ่มมาเล่นสไน
โอ้ยมือ sniper เราอะ
อ้าวแล้วเป็นไงก็โดนไปก็หัวแตกไม่ใช่เหรอ
ยิง โอ้ยิงพี่ตีเผลออ่ะอิ่มโกง
ที่เผลออะไร
อิ่มโกงพี่
บ้า
จริงอ่ะก็อิ่มโกงพี่ <laughs> อิ่มจะบอกอิ่มไม่โกงพี่เหรอ <laughs> อิ่มโกงไงอิ่มยิงที่เผลออะครับเฮ้ย
โกงตรงไหนอ่ะ โกงตรงไหน ที่เผลออะไร
เหมือนเจอคนเลย
ไหน
อืมหายไปแล้ว
เอ้า
ไม่เจอไม่เจอพี่ตาฝาด
เออนี่พี่ทีมอิ่มมีอะไรมาเล่น
<laughs> มีอะไรครับ
คืออิ่มจะถามคำถามแล้วพี่ต้องตอบว่าแน่นอนอยู่แล้ว
ต้องถามอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวอิ่มก็ถามว่าถาม <laughs> มันจะดีเหรออ่าได้ได้ครับ
จะเล่นไหม พี่ก็ถามอิ่มกลับได้คือแบบผัดกันถามอ่ะ
เล่นครับเล่นครับ อ๋ออ๋อถามกลับได้เอออร่อยเลยอ่ะอร่อยเลยแล้วจะพูดแบบเนี้ยพี่บอกเลยว่าอร่อยเลย
เออ อ่ะ เอาละนะ
เอาพร้อมครับพร้อมถามมาเลย
พี่ทีมรักอิ่มไหม
น่าน่าจะนะครับ
ฮะต้องตอบว่าแน่นอนอยู่แล้วสิเฮ้ยอะไรวะ
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วครับ
ทำไมต้อง เดี๋ยวโดน
<laughs> เอาพี่ลืมไปอ๋อต้องตอบว่าแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
อีหยังวะเล่นเป็นไหมเนี่ย
เป็นครับเป็นครับเอาใหม่ปะล่ะก็แน่นอนอยู่แล้วไงใครใครจะไม่รักแฟนล่ะฮึ
แล้วก็ลองตอบไม่รักดูดิ
<laughs> ขอโทษอ่ะรักรักแฟนครับรักที่สุดเลยครับผมอ่ะ
เออไม่ต้องไม่ต้องตอบอย่างอื่นแค่ตอบคำเดียวว่าแน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะ เอาแน่นอนอยู่แล้วครับ อิ่มอยากมาอยู่บ้านพี่ไหม <laughs> บอกแล้วบอกแล้วว่าแซ่บแน่นอนนะน้องเล่นแบบเนี้ยพี่บอกเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
อยากมาอยากมาอยู่บ้าน เย่โอ้พี่ก็ว่ากันแหละก็เห็นอิ่มพูดบ่อยอยู่นะว่าอยากมาอยู่บ้านพี่
โอ้ไม่น่าเล่นเลยวะ
อ่ะพอมาพร้อมรับแรงกระแทก
ผมรับแรงกระแทกกันเลยเหรออืมพี่ทีมอยากให้อิ่มมีแฟนใหม่ไหม
<laughs> ก็แย่แล้ว โอ้อะไรเนี่ย
เอาไม่ต้องไม่ไม่ต้องเอาคำอื่นคือคำแรกที่ต้องตอบก็คือแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ อันนี้อันนี้อันนี้เหมือนบังคับอะเหมือนตบหน้าเลยอะ <chuckles> แน่นอนอยู่แล้วครับ
ไม่ เสียงสั่นๆเนาะพี่ถามกับ
เอ่อ อ่าอิ่มเอ่อโออิ่มอยากอุ๋มอิ๋มอยากแต่งทีมแต่งงานกับพี่ทีมไหมครับ
หืม ฮะ
<chuckles> อุ๋มอิ๋มอยากแต่งงานกับพี่ทีมไหมครับ <laughs>
อีหยังวะ
ตอบมาตอบมา ตอบมาตอบมา
เออแน่นอนอยู่แล้ว
พี่พี่ก็คิดว่างั้นแหละสะใจจัง
โดนแกล้งวะ
ใครกันแน่แกล้งใครถามจริงตัวเองเป็นคนคิดมา
ทำอะไรดีวะพี่ทีมไม่หล่อใช่ไหม
โอ้โห เหมือนตบหน้ากลางสี่แยกที่รักเอามีขาตั้งเร็ว
ฮะ เอาตอบดีตอบดีอิ่มเล่นขาคู่
เออ <chuckles> แน่นอนอยู่แล้วครับเออเอออีพี่ว่าอย่าเพิ่งไปดีกว่าเดี๋ยวแตกไปที่รักเราวงบีบค่อยไปเดี๋ยวที่รักมันเดือดแบบดูเดือดตึงจัดเลยตอนเนี้ยอ่ะต่อไปตาต่อไปพี่นี่
เฮ้ยทำไมมันตึงจังเลยวะ เออ
ตาต่อไปพี่ใช่ไหมเอออ่าอิ่มอิ่มรักพี่ที่สุดในโลกในจักรวาลไม่เลิกกับพี่แน่นอนแล้วก็จะอยู่กับพี่ตลอดไปใช่ไหมครับ <laughs>
ตามมานะ เฮ้ยเดี๋ยวถามทีละคำถามดิ เอาคำถามเดียว
เอาก็รวมไงก็ถามเดียวไม่ยังไม่ได้หยุดพูดเลยเมื่อกี้พี่แรปคำเดียวเลยนะ
ไม่รวม ไม่เอาไม่เอาเอาคำเดียว
อ่า <laughs> พี่เป็นคนพี่เป็นคนแรกของอิ่มใช่ไหมครับ
คนแรกอะไร
อ่าคนแรกไงก็ตอบมาดิ
อืมแน่นอนอยู่แล้ว
เออ <chuckles>
นี่อย่างคนแรกอย่างวะ
เออคนรักไงคนรักคนแรกเขินจังเลยมีคนบอกรักนะ
อ๋อ พี่ทีมพี่ทีมสวยมวยใช่ไหมคะ
รู้เหรอว่าสวยมวยแปลว่าอะไร
โง่ไง
ไม่ได้โง่แปลว่าฉลาดนะ
อ่ะงั้นฉลาดก็ได้พี่ทีมสวยมวยใช่ไหมคะ
<chuckles> แน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ
โอเค
หัวเราะอะไรครับวันนั้นที่เรากลับบ้านไปเนี่ยเราไปแต่งงานกันใช่ไหม
อะไรนะ
<laughs> ที่เรากลับบ้านไปเมื่อวันก่อนนี่คือเราไปแต่งงานกันใช่ไหม
โอ้เดี๋ยว
<chuckles> เอาเอาพูดดีครับพูดดีครับพูดดีครับเออรออยู่เนี่ยเออ
เออแน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วนะเห็นปะเขาพูดเขาพูดเองนะเห็นปะโอ้แล้วแบบบอกพี่ว่าแบบไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรแน่นอนอยู่แล้วเออ
อืมแน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้คือ คือเปิดเผยแล้วนะเปิดเปิดเผยครั้งแรกเลยใช่นะใช่ไหมอันเนี้ย
มันตึงจังเลยวะ
เราแอบแอบก่อนปะแอบบนบ้านนี่ก่อนปะ
ได้ได้
ตัดบ้านอิ่มได้ไหมครับ
บ้านอิ่มอะไรเฮ้ย
ไปบ้านอิ่มไหม
โอ้
ไปแล้วกูทิ้งเมียแล้ว <laughs> ทิ้งแฟน
<laughs> มันแคมป์กันน่ะ
แล้วอิ่มเดี๋ยวขึ้นไปอิ่มไม่รอพี่
นี่ไม่รู้อ่ะว่ามันแคมป์อ่ะ
โอ้เรียบร้อยเก่าไอ้แฟนเลยเดี๋ยวพี่เป็นไรเดี๋ยวพี่พี่แอบเองที่รักถามได้อยู่ถามได้อยู่
นี่อย่างวะสิ้นเดือนนี้พี่ทีมจะพาหยิมไปต่างประเทศใช่ไหมคะ
<laughs> ต่อไปดิแน่นอนอยู่แล้วครับ
อืมพูดแล้วนะ
นะครับ
เออถ้าเกิดพูดไม่ไป
แน่นอนอยู่แล้วครับ อ่าอิ่มจะมาอยู่บ้านพี่ภายในเดือนนี้ใช่ไหมครับ <laughs> เอาตอบมาดิตอบมาดิตอบมาดิตอบมาอิ่มจะมาอยู่บ้านพี่
จ้าจ้าแน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วอืม
เอ อเป็นไงครับเป็นไงครับอ๋อสุดยอดสุดยอดครับผมในที่สุดก็พูดความจริง อันนี้คือเซอร์ไพรส์พี่ใช่ไหมเนี่ย
จ้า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 
เสียงใครวะเสียงใครวะอืมเสียงที่สุดเลย
มาตาอิ่ม
อิ่มว่ามันมีคนบนป้อมมาที่รัก
ไม่รู้แต่ที่แน่เค็มแน่นอนมาตาพี่ตาพี่เห็นไหม
โอ้กูโดนอีกแล้ว
อ่าตาอิ่มนะหาแฟนไหมอิ่มไหม
ไม่ครับ <laughs>
เฮ้ยต้องตอบว่าแน่นอนอยู่แล้วสิ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ
เออ
<laughs> อิ่มเกลียดไอ้ฟุกใช่ไหม
เอาน้องมาเกี่ยวลงไปเนี่ยฮะ
โอ้ จานก็เกินไปนะจานก็เกินไปนะ
เอาเอาไม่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 ตอบอ่ะคือใช่ไหมใช่ไหม
เออแน่นอนอยู่แล้วฟุกฟุกให้ให้พี่ถามอะไรดีฟุก
ฟุกเขาเกลียดมึงอะฟุกเขาเกลียดมึงฟุก
ฟุกให้พี่ถามอะไรดี
เข้าใจไหม
เออขอบ้านได้ไหมครับ
พี่ดีมคะอิมขอบ้านหลังนี้ได้ไหมคะบ้านพี่อ่ะ
โอ้บ้านไหนอะเอาเอาบ้านนี้เหรอบ้านในเกมใช่ไหม
ไม่บ้านพี่อ่ะ
เอ้า
แน่นอนอยู่แล้วครับ
เอ๋สงสัยเหมาทั้งซอยใส่
เออบ้านบ้านพี่เป็นบ้านดิมแล้วนะ
โอ้เกิน
อ่ะถามมา
แย่ อะไรเดียวะ เอี่ยมแอบรักพี่มานานแล้วใช่ไหมครับ
แอบรักบ้าบออะไรวะ
แอบรักไงก่อนที่พี่จะจีบก็แอบรักแอบแอบรักพี่มานาน
อ๋อจ้าจ้าจ้าแอบรักแอบรักแอบรักที่เขาเราเพิ่งเจอกัน
พูดความจริงแล้วนะพูดความจริง
พี่ทีมมีกิ๊กใช่ไหม
ว่าไง
ตอบมา
เอาตอบดีครับตอบดีตอบดี
<laughs> ก็แย่
ตอบดิ
เอ้า
เออ
พี่ต้องตอบว่าแน่นอนอยู่แล้ว
โอโอเกิน
พี่ทีมมีกิ๊กใช่ไหม
เอาเวลาไหนไปบีบนะเออเนี่ย
เอาต้อง
เอา
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ตอบดิ
เอาตอบตอบสิครับเอาพี่ตอบสิครับพี่เงียบทำไมแปลว่าพี่มีจริงนะ
เออ แน่นอนอยู่แล้วครับไอ้ฟุกไอ้เวนพี่เก่งที่สุดในเกมใช่ไหมครับ
กล้าเหรอ
ไออะไรวะฟุกฮะไออะไรฮะ
อ่ะป่าป่าครับป่าครับ
นั่นไงหัวโผล่อยู่น่ะข้างล่างอ่ะ
ไหนอะ
พี่พี่อื่นยังไม่ตอบเลยนะพี่
ไปแล้ว จ้าแน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วนั่นไงนั่นไง
กูแตกแน่นอน
ซ้ายมา
โอ้โหก็ถอดเลยเป็นไงพี่โหดปะติง
มาตาอิ่มถามใช่ปะ
กูแตก กูแตกใช่ครับ
อ่าพี่ทีมจะซื้อแมวให้อิ่มใช่ไหมคะ
เอาจานบอกไปจานจานบอกไป
เออแน่นอนครับ
เย็ดลี่
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
นี่ซื้อให้ทั้งคอกเลยจานบอกเลย
คอกแมวบ้านอะไรเป็นคอกวะ
คอกแล้วอะ ไม่ใช่กูซื้อเป็นข้อเลยวะ
เอาเอาพี่ซื้อแค่นี้ขนหน้าแข้งพี่ไม่ร่วงหรอก
เออพี่ทีมรวยไม่ใช่เหรอ
จานทีมสัตว์เองเหรอหรือ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
โอ้โห
เออพี่ <laughs> พี่จะชนะไหมครับ <laughs> คุณแม่ถามว่า อีกทีว่าพี่จะชนะไหมครับ
โอ้ชนะชนะแน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้
อืมพี่ทีมโหดใช่ไหมครับ
จ้าแน่นอนอยู่แล้วเอ้ยถามสองคำถามแล้วอ่าอิ่มขอมีแฟนสักห้าคนได้ปะคะ
ไม่ โอ้โห
เออห้าคนเลย
โอ้โห
<laughs> นั่นมีเหลืออะไร <laughs> มีเหลืออะไรวะน่ะ
เอามานี่ไง
โอ้โห
ว่าคนหนึ่งก็วันจันทร์ คนหนึ่งก็วันอังคาร
โอ้โหเอาเจ็ดคนเลยพี่เอาครบอาทิตย์
คนหนึ่งก็วันพุธ
เกินเกินไป
เฮ้ยต้องตอบดิ
เออแน่นอนครับ
ให้ทั้งน้ำตาจานเอ้ย
ต่อไปเออตามพี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้พี่โหดไม่เต็งพี่โหดไม่เต็ง
อาจารย์
พี่คำถามไม่ออกแล้วตอนนี้ <laughs> พี่คำถามไม่ออก
วงอยู่กับพี่เฉยๆหรอ
เออเราจะแต่งงานกันในปีนี้ใช่ไหมครับ
ถามไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กูถามอะไรดีวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออลูกลูกเออเราจะเอาลูกกันแล้วใช่ไหมครับ
ลูก
<laughs> เยี่ยมเลยพวกเยี่ยมเลย
ไอ้ฟุก
เราจะเอาลูกกันปีนี้ใช่ไหม
ไอ้ฟุกโอ้ยอยากวะเอิ
เดี๋ยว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 ตอบเดี๋ยว
เอาพี่อื่นตอบสิครับ
ม เออแน่นอนอยู่แล้วตายตาย
ไม่โอ้
จาน
ตาย
ยเหี้ย
ทีมตายแน่พี่ทีมตายแน่
ไม่เอ้า ไม่ไม่โอ้ยเหี้ย กูลูกซองกูแพ้ลูกซองโอ้
อีกนิดเดียว
เอ
โซโล่อะครับโซโล่อะครับอ๋อเหรอโอ้แล็บไม่ตึงเลยเท่
จะจะจี จะจีมีลูกตอนไหนอะครับ
เอาปีนี้แหละครับเขาบอกเมื่อกี้
โห
ปีนี้ไงทำไมอะเต็ง
เย่ได้อมหลานแล้วไม่ไหวแล้ว
เออเออเออปูก็รอเลยนะรออุ้มหลานพี่นะปู
โอ้ เอาไว้ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว